สวัสดี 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 ปี 2022 นะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ปั่นจักรยาน แดดดีเลยปั่นจักรยานมาผู้เดียว มาพ้อของดีพี่น้อง ข่อยพ้อของดี ก็สิให้เบิ่ง ข่อยพ้อของดี พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ ดังโปะเลย เห็นบ่ ข่อยพ้อของดีแหม ดอกที่สองของปี ข่อยได้ไปแล้วดอกหนึ่งมื้อนั้น นี่มันออกอีก เดี๋ยวข่อยเบิ่งอีกกันเด้อ ข่อยว่าข่อยเห็นอีกอยู่พี่น้อง นี่มันจะอยู่เลาะจังซี่พี่น้อง อยู่ริมริม มันจะอยู่เลาะๆ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่จ้า นี่จ้า เห็ดผึ้งขาลายนะจ๊ะ เป็นอัน นี่พี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งขาลาย มีอีกบ่ บ่มีแล้ว เห็ดผึ้งขาลาย ดอกที่สามของปีพี่น้อง